สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการจัดการสมัยใหม่ องค์กรที่เลือกคือเทศบาลนครยะลา แนวคิดที่นำมาใช้ หนึ่ง แนวคิดการบริหารโครงการ และแนวคิดการรื้อระบบค่ะ จากการได้ศึกษาและค้นคว้าพบปัญหาเรื่องร้องเรียนจากประชาชน ผ่านช่องทางออนไลน์ ประเด็นเรื่องร้องเรียนในเรื่องของไฟฟ้าน้ำประปามากที่สุด คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้าห้า ส่วนใหญ่เป็นข้อร้องเรียนเกี่ยวกับไฟฟ้าสาธารณะดับ น้ำประปาหยุดไหล ไหลอ่อน ท่อประปาแตก ทางเราจึงได้นำแนวคิดสองแนวคิดมาใช้คือ การบริหารโครงการและการรื้อระบบ การบริหารโครงการคือ เป็นหลักการจัดการความรู้ในการวางแผน จัดระเบียบ รับประกันจัดการ ชี้นำและควบคุมทรัพยากรต่างๆ เพื่อให้โครงการบรรลุเป้าหมายค่ะ
การรื้อระบบคือการเปลี่ยนแปลงแนวทางบริหารจัดการแบบใหม่ เป็นการคิดทบทวนแนวคิดพื้นฐานในการบริหารจัดการใหม่ และการออกแบบกระบวนการบริหารจัดการธุรกิจแบบแบบใหม่ ซึ่งแตกต่างจากแนวการบริหารจัดการธุรกิจแบบเดิมโดยสิ้นเชิง ซึ่งจากการนำแนวคิดทั้งสองมาใช้ทำให้เกิดประโยชน์กับองค์กรดังนี้ หนึ่ง สามารถลดขั้นตอนการทำงานได้ สอง ก่อให้เกิดการขยายงานอย่างเป็นระบบ สาม เจ้าหน้าที่หรือพนักงานสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระมากขึ้น สี่ ลดความเสี่ยงจากโครงการ ห้า ช่วยให้ดำเนินงานของโครงการเป็นไปตามแผนที่วางไว้อย่างเป็นลำดับ หก ทำให้เกิดการประสานงานและความร่วมมืออย่างเป็นระบบ